สวัสดีครับ เจอกันเช่นเคยครับกับคลิปปลาสวยงามตู้ไม้น้ำนะครับ ประเภทปลาสวยงามนะครับ ผมไม้ร้าน ดี.เอ็ม.อะแควร์เรียมที่หาดโลตัสศรีนครินทร์นะครับนะวันนี้จะมาแนะนำเรื่อง ต้นไม้น้ำ กันดีกว่านะครับ ว่ามีชนิดไหนบ้าง เดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะครับ ตามไปชมกันเลยครับ มาชมชนิดแรกกันเลยครับผม ต้นสีแดงๆนี้นะครับจะเป็น รัดวีเจียนะครับ Mini Super Red นะครับ เลี้ยงง่ายใช้ไฟใช้ CO2 ใส่ปุ๋ย ทุก 7 วันนะครับ ควรปักลงดินนะครับถึงจะรอดนะ ทุกอย่าง 20 บาทนะครับทุกคนนะ ที่เห็นอยู่ในกระถางนี้ทุกอย่าง 20 บาทนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ชมกันทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ในร้านนี่นะว่า ต้นไม้ประเภทต้นไม้มีอะไรบ้างต้นไม้น้ำตอนนี้นะครับ สายต้นไม้น้ำก็ดูให้จบกันยาวๆไปเลยนะครับนะจะแนะนำให้สดๆกันไปเลยวันนี้ ต้นนี้จะเป็น เป็ดแดงใบน้ำต้นเป็ดแดงใบน้ำซึ่งคล้ายๆเรนิเก้ นะครับรูปทรงก็ออกมีสีแดงและสีเขียวปะปนกันอยู่นะครับ อนาคตก็จะกลายเป็นสีแดงได้แล้วแต่ไฟแล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่ปุ๋ยนะ ปักลงดินก็ได้ครับปักลงทรายลงกรวดได้หมดนะประเภทนี้ทนอยู่นะครับ ส่วนด้านหลังต้นนี้นะครับนี่นะครับนี่เราจะจับให้ดูทีละต้น ต้นนี้จะเป็นสะติกต้าเขาเรียกสะติกต้านะทุกคนนะทุกอย่าง 20 บาทเลี้ยงง่ายเหมือนกันไม้เขียวอ่ะ ต้นไม้น้ำมันเลี้ยงง่ายทุกชนิดนะครับเพียงแต่ว่าขอให้อุปกรณ์เราครบนะแสงมี CO2 มีใส่ปุ๋ยอะไรประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นบาโคป้านะครับบาโคป้านะครับใบลักษณะเป็นใหญ่ๆกลมๆแบบนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ นะครับ ตัวนี้จะเป็นใต้ใบแดงนะครับใต้ใบแดงนี่ทนมากนะทุกคนนะจะปักลงดินลงกรวดลงทรายได้หมดนะครับมีแสงสว่าง นะครับแสงไฟ แต่ต้นไม้สังเคราะห์แสงด้วย แสงสว่างแสงไฟนะทุกคนนะถึงจะเจริญเติบโตได้ดีนะ โรทาร่านะครับพิงค์มันจะเป็นออกสีชมพูติดเขียวหน่อยนะครับอันนี้ เพิ่งจะอนุบาลไว้อนาคตก็อาจจะสีเข้มได้ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้น่าจะเป็นใต้ใบแดงเหมือนกันนะใต้ใบแดงนะครับ ตัวนี้เป็นใต้ใบแดงเหมือนกันแต่ว่ามาคนละฟาร์มกันการเลี้ยงอาจจะไม่เหมือนกันนะใต้ใบแดงนะครับ อันนี้บาโคป้านะครับทุกอย่าง20 บาทนะครับนี่บาโคป้านะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นต้นเกล็ดหอยนะครับ เกล็ดหอยนะครับ ด้านหลังเราต้นนี้จะเป็น อุดเขาเรียก อุตเตอร์ อุตเตอร์ประมาณนี้นะนี่ต้นอุตเตอร์นะครับ ต้นนี้ได้บอกไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นเป็ดแดงนะเป็ดแดงใบน้ำรูปทรงจะเป็นอย่างนี้ ส่วนตัวนี้ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น แอมมาเนียแดงนะครับนี่ นะครับทั้งโซนนี้จะเป็นแอมมาเนียแดงทั้งหมดเลยนะครับ แอมมาเนียแดงแล้วก็ ตัวสายสุดนี้จะเป็นลิ้นงูเขาเรียกลิ้นงูนะครับนะฮะ ลิ้นงูนี่จะเป็นใบบกมาอยู่นะทุกคนนะลูกอาจจะต้องไปรอการปรับตัวเป็นใบน้ำนะครับ จะมีการทิ้งใบในช่วงแรกนะครับเทคนิคการเลี้ยงไม้น้ำก็มีบ้างนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับทุกคนตู้แรกผ่านไปนะ มาตู้ที่2ครับสายเขียว นี่ สายเขียวมานี่เลยนี่อเมซอนทนมาก ทุกอย่าง20เหมือนกันมีใบ มีต้นเตี้ยและต้นสูงมีใบใหญ่แล้วก็มีใบเล็กนะ นี่เป็นตระกูลอเมซอนทั้งหมดเลย เลี้ยงทนมากนะครับ ไปทำเป็นไม้บกก็ได้นะครับ ลงน้ำก็ได้นะครับส่วนตัวนี้ อันนี้จะเป็น สาหร่ายผักชีเขาเรียกสาหร่ายผักชี สาหร่ายผักชีนี่ทนมากนะเขาบอกว่าทนมาก นะครับใช้แสงสว่างนะครับน้ำอย่าร้อนนะครับอยู่ได้ทุกที่แหละไม่ว่าตู้ปลาบ่อปลานะ ตัวนี้จะเป็นดาวกระจายดาวกระจายนี่ค่อนข้างทนนะครับสู้แสงได้ค่อนข้างดี นะครับสู้อุณหภูมิได้ นะครับเลี้ยงง่ายๆกันไปเลยดาวกระจายนะครับ ส่วนเลื่อนอีกนิดหน่อยก็จะเป็น สาหร่ายผักชีเหมือนกันนะนี่ครับทุกอย่าง20 บาทสาหร่ายผักชีนะครับอันนี้เป็นภาพสดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบาเขียว ตัวนี้เขาเรียกบาเขียวนะบาเขียวนะครับ บาเขียวทุกอย่าง20นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น ขอนไม้อเมซอน50 บาทนะครับอันนี้มันทำติดขอนไว้อยู่นะทุกคนนะ ขอนไม้อเมซอน50 บาทประเภทไม้เขียวนี้เลี้ยงทนมากนะครับ แล้วก็ตู้นี้ก็จะเป็น สาหร่ายหางกระรอกนะครับหรือสาหร่ายฉัดแล้วแต่เราจะเรียกนะจริงๆมันก็เป็นตัวเดียวกันนะครับตู้นี้จะมีหอยเดี๋ยวจะต้องกำจัดหอยเดี๋ยวใส่น้ำยากำจัดหอยไว้ให้นะครับ แถบล่างนี้เสร็จไปแล้วนะครับแถบล่างเสร็จไปแล้วแล้วก็ ส่วนในตู้นี้จะเป็นตู้ปลาทองอันนี้จะเป็นอะรูเบียส ขอนอะรูเบียสนะครับ100 บาทนะครับนี่ค่อนข้างสวยมาก นะฮะนี่ นะครับ นี่ขอนอรูเบียสนะครับขอนเบลเลอร์เบอร์เทอร์จัดให้สวยเลยเลี้ยงง่ายๆนะครับ แสงใช้นะครับ CO2 ไม่ต้องก็ได้จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ อรูเบียสนะครับต่อไปจะเป็นตู้นี้ ตู้นี้ก็ตระกูลอเมซอนเหมือนกันนะครับ ราคาเริ่มต้นก็100 บาทอันนี้ อรูเบียสนานานะครับอรูเบียสมีหลายสายพันธุ์มากมีอรูเบียสนานานะอันนี้ ราคาก็เริ่มต้น 300-400 แล้วแต่ ชนิดนะครับอันนี้จะเป็นอรูเบียสนานาเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลมอสวิปปิ้ง มอสเนี่ยมีหลายประเภทมีมอสวิปปิ้งมีมอสมินิเพอร์เดี๋ยวจะไล่ราคาให้ดู150 บาทนะครับนี่ตระกูลมอสนะครับอันนี้จะเป็นตระกูลมอสนะครับ อันนี้ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้อันนี้จะเป็นรูเบียสนะครับ100 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้พื้น pearl grass นะครับไว้สำหรับปูพื้นนะ150นะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็จะเป็นคลิปบราว คลิปบราวเนี่ยขายเริ่มต้นก็50 บาทนะครับ100 บาทแล้วแต่พุ่มเล็กพุ่มใหญ่อันนี้เขาเรียกคลิปบราวนะ เนี่ยครับพุ่มใหญ่ๆนี้ก็100 บาทนะครับถ้าลูกค้าจะแบ่งก็50 50 20ก็ได้ นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น
เอาที่เป็น7 ตัว
ส่วนตัวนี้จะเป็น บิกซ่านะครับผมอันนี้ก็เพิ่งจะปักลงไปนะบิกซ่า นะครับบิกซ่าก็เริ่มต้น70 80แล้วแต่พุ่มนะครับ แล้วก็จะมีนี่บัวเขียวไต้หวัน บัวเขียวไต้หวัน100 บาทนะครับกระถาง100นะครับทุกคนนะครับแล้วก็มีบัวไทเกอร์ นะครับอันนี้จะเป็นบัวไทเกอร์เนี่ย แสง ชอบแสงแรงนะครับก็สีจะแดงสดใสมากเลยบัวไทเกอร์เริ่มต้นก็350นะครับแล้วก็จะมีตระกูล อะไรอะเฟิร์นรากดำใบแคบนะครับมีเฟิร์นรากดำใบแคบนะครับแล้วก็มี แล้วก็นี่หญ้าสากิเขาเรียกหญ้าสากินะครับหญ้าสากินี้มีตั้งแต่70แล้วก็มี100 บาท นะครับเฟิร์นรากดำมีตั้งแต่200 300ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็น เทปกลมใบแคบเขาเรียกเทปกลมใบแคบเริ่มต้น100 บาทกระถางได้100 บาทนะเทปกลมนะเป็นไม้หลังตู้นะครับนี่ครับนะ ตัวนี้จะไล่ให้ชมกันหมดแล้วตู้นี้ไล่ให้ชมกันหมดแล้วนะครับส่วนตู้โชว์นะครับอันนี้จะเป็นตู้โชว์จะมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตู้โชว์นี้ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะมี ขนนกนะครับนี่ มอสขนนกอยู่ที่200 บาทนะครับแล้วก็มีมอสมินิเพอร์ นะ มอสมินิเพอร์ก็อยู่ที่150 บาทนะครับแล้วก็มีตระกูลบูเซปนะครับตระกูลบูเซปแล้วก็อะรูเบียสพิตตี้เริ่มต้น200นะครับมีใบเลื่อยนะครับมีใบเลื่อยเริ่มต้นกิ่งละ30-50นะครับ นี่ฮะใบเลื่อยนะ อันนี้ใบเลื่อยอันนี้เป็นอูดแคระนะครับกิ่งละ50 บาทแล้วก็จะมีตระกูลบัวนะครับบัวเขียวไต้หวันก็อยู่ที่กระถางละ100นะครับนี่ด้านหลังนะแล้วก็ อันนี้มาคันด้านะครับมาคันด้ากิ่งละ20 บาทนะครับ100ก็แถมให้1กิ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนี้จะเป็น อะไรนะเขาเรียกซัมมูรัสเรดนะครับอันนี้เริ่มต้นก็100 บาทเหมือนกัน100 200 300แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ไฮโกรใบมนไฮโกรใบมนนะครับเป็นไม้ หน้าตู้นะครับโตค่อนข้างช้านะครับไฮโกรใบมนกิ่งเดียวก็35 บาท ส่วนนั้น แล้วก็มีรัดวีเจียเป็นใบน้ำแล้วอันนี้รัดวีเจียมินิซูเปอร์เลสเป็นใบน้ำแล้วนะครับใครอยากได้ก็ได้ตัดกิ่งละ20 บาท10 บาทประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้ แดงๆนี้ก็จะเป็นรัดวีเจียไดมอนด์ นี่ครับแดงๆผิวๆอยู่เนี่ยนะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทปส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมอสสไปกี้ทั้งหมดเลยนะครับนี่เป็นมอสสไปกี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไม้พื้นก็อตโซ่นะครับ เป็นไม้พื้นนะครับ ไม้พื้นก็อตโซ่อันนี้ก็กำลังอนุบาลอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นยาซากินะครับนี่ครับยาซากิสาหร่ายเดนซ่านะครับ นี่หลักๆแล้วนะครับ ชื่อของต้นไม้นะครับ ตู้นี้เสร็จแล้วก็มาตู้นี้ ตู้นี้นะครับก็จะมี เป็นอารูเบียสนะครับ มัดต่อแบบนี้ก็คือ100 บาทนะครับ เป็นขอนนี่ก็คือ50 บาท อันนี้เป็นอเมซอนขอนนะครับ50ไมยราบนะครับไมยราบนะครับ กระถางได้100นะครับ นะฮะเอาหลักๆไปก่อนนะแล้วก็มีตระกูลเทปนะฮะเทปเกลียวเริ่มต้น100นะครับ เทปเกลียวเทปแบนนะครับ นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโรบิเลียนะครับนี่นะตัวนี้โรบิเลียนะครับ มาตู้นี้ นะอันนี้นี่ครับนี่โรบิเลียนะครับ อันนี้ก็คือตำลึงแคะนะเขาเรียกตำลึงแคะนะครับ โรบิเลียเริ่มต้นก็100 บาทนะครับนี่มีกันอันนี้ก็จะเป็น เพอร์วีด3ใบนะครับ เริ่มต้น100นะครับ มีอะไรนะ ดาวน้อยนี่เขาเรียกดาวน้อยก็เริ่มต้นกิ่งละ30 50เริ่มต้นนะครับ ด้านหลังเรานี่ก็จะเป็น สีออกสีนี้ก็จะเป็นขาไก่ด่างนะครับ อันนี้ต้นขาไก่ด่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น นี่แอมโมเนียแดงเวลาเราตัดแล้วเขาจะแตกยอดประมาณนี้แอมโมเนียแดงนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นหวีด3ใบ100 บาทนะครับ อันนี้ รัดวิเจียเมตานะครับผมนะฮะอันนี้รัดวิเจียเมตานะตัดเริ่มต้น50 บาทกิ่งละ50นะฮะด้านหลังก็จะเป็น นี่ด้านหลังจะเป็นรัดวิเจียไดมอนด์นะครับ เริ่มต้นกิ่งหนึ่ง30 3กิ่งร้อย35 3กิ่งร้อยประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนี้เราก็จะเป็น ขาไก่ด่างนะครับ นี่ขาไก่ด่างเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ70 100แล้วแต่ลูกค้านะ20 บาทก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เพอร์วีด3ใบนะครับ นี่เพอร์วีด3ใบนะครับวีด3ใบนะครับ เป็นไม้พื้นตู้นะครับผม150 บาทนะครับ โซนนี้ก็ ไล่ให้ชมหมดแล้วทีนี้ก็มาตู้นี้ นี้จะเป็นมอสเฟลมมอสเฟลมก็อยู่ที่150 บาทนะครับ แล้วก็จะเป็น อารูเบียสพิตตี้เริ่มต้น200นะครับตู้นี้นะครับเป็น แบบนี้นะครับนี่นะครับอารูเบียสพิตตี้เริ่มต้น200มาตู้นี้บ้างนะครับ ตู้โชว์ตู้นี้นะครับ อันนี้เขาเรียกบาเขียวนะครับ นี่บาเขียวปลูกทนมากนะครับนี่บาเขียวนี่เวลาเราปลูกสวยๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ผมจะปลูกเป็นคลิปพาวานะครับตู้นี้จะปลูกมาแล้ว1 ปีนะครับ อันนี้คลิปพาวานะครับคลิปพาวาส่วนเขียวนี่ก็จะเป็นบีด3ใบนะครับ อันนี้เป็นเรนิเก้นะครับเรนิเก้ใบแดงๆนี่นะแล้วก็มีอูดแคระครับนี่อูดแคระนะจะเป็นนี่แฮกราส เป็นไม้เนื้อเยื่อเนี่ยนี่แฮกราสนะ นี่ hair grass แล้วก็ ตำลึงแคะนะครับ มีตำลึงแคะนะครับนี่นะฮะราคาก็ใครอยากได้อะไรก็ค่อยถามมานะครับตระกูลเฟิร์น ด้านหลังก็เป็นตระกูลโลทาร่านะครับนี่แดงๆนี่เป็นนี่โลทาร่าแดงๆนี่นะ เอาหลักๆไปก่อนนะครับสายพันธุ์ของต้นไม้น้ำ ส่วนตู้นี้นะฮะตู้นี้ผมก็จะเล่นตระกูลมอสนะฮะตระกูลพวกมอส spiky นะครับนะฮะตู้นี้ก็จะเป็นหลักๆก็จะเล่นพวกตระกูลมอสมากกว่าตระกูลมอสแล้วก็มีตำลึงแคะมีDubious Pretty ครับหลักๆนะฮะมายาราบนะ ครับด้านหลังก็จะเป็นอูดแคระนี่ฮะ ดูกันชัดๆนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตู้นี้ก็จะมีเฟรมนะครับนี่ เฟรม มอสเฟรม150 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นตระกูลมอส spiky ตระกูลมอส spiky ที่ทำติดขอนไว้แล้วนะครับนี่ติดขอนไว้แล้วแบบนี้ก็เริ่มต้น350 บาทแล้วแต่ขอนเล็กขอนใหญ่นะครับนี่สินค้าหลักๆตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับ เอาละมาตู้สุดท้ายมา เดี๋ยวตู้นี้หลักๆจะจัด ใช้ในการดูแลง่ายๆก็จะเป็นมอส spiky นะครับมอส spiky นะครับ เลี้ยงมาแล้วประมาณ 4-5 เดือนนะครับตู้นี้นะแรกๆมันก็พุ่มเล็กๆแล้วก็ขยันตัดหน่อยมันก็จะเป็นพุ่มค่อนข้างสวยนะมอส spiky นะครับไฟใช้นะครับระบบกรองใช้นะครับ CO2 ใช้ถึงจะสวยงาม นะครับบางคนไม่ใช้ CO2 ก็ได้นะครับ โอเคก็ไล่ให้ชมกันหมดแล้วนะครับสำหรับพวก ต้นไม้น้ำที่มีหลักๆณตอนนี้นะครับใครสนใจอะไรก็ติดต่อสอบถามทักแชทหรือทักเพจได้เลยนะครับร้าน .เอ็ม.อะแควร์เลี่ยมพิกัดโลตัสศรีนครินทร์นะทุกคนนะร้านติดกับแมคโดนัลล์นะครับลานจอดรถมอเตอร์ไซค์ใต้ถุนห้างนะเดินมาแม็กก็ จะเห็นได้เลยนะครับ นะ อยู่ด้านนอกห้างนะครับด้านหลังก็จะเป็นคิวเป็นลานจอดรถมอเตอร์ไซค์นะนี่ครับเห็นไหม มาที่ห้างได้เลยครับพิมพ์ในแมปมาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็เวลาอันสมควรแล้วขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าขอแห้ง